ซีรีส์คำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากของข้อทปิกวันนี้ฝากเงิน1 8 0 0 0 0 0บาทกับแคมเปญเงินฝากพเพอร์เรพิเศษ4เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำา1.52%ต่อปีนะครับจากธนาคารออมสินนะอันนี้เป็นแคมเปญเดือนพฤษภาคม2568เดี๋ยวเราไปดูรายละเดกันฝากกดไลค์กดซับสไคร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจใด้วย เงินฝากเพื่อเรียกพิเศษ4เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำา1.52%ต่อปีเงินไขาการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำา1 0 0 0 0บาทบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุดการคิดอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ1.3ต่อปีหรือเทีย,ทยบเท่าเงินฝากประจำ ร้อยละ1.52ต่อปีรีราการรับฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง31 st. พฤษภาคม2568เงินไขาการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ4เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบีย้ยเผื่อเรียกภาษีหักภาษีนห้าที่จ่ายนะครับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีหากเป็นนิติบุคคลหากภาษีนา่าจจ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบีย้ยเมื่อฝากครบ4เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนดอกเบีย้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากมีความมีการแจ้งความประสงค์ไว้ณนะวันที่เปิดบัญชีนั่นเองนะครับคำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนเงินต้น1 8 0 0 0 0บาทดอกเบีย้ย1.3%จํานำนวนวัน120วันดอกเบี้ยรับ1769บาท3สตางค์อัตราดอกเบี้ยต้อง ไม่ถูกขับสีจ่ายสําหรับบุคคลธรรมดานะครับรับไปเต็มๆเลยสรุปเงินต้น1นึ่งแบาทบวกดอกเบี้ยเจ็บาท32สิบสองสตางค์เป็นหนึ่งแบาท32สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับก่อนจะกันันะครับใครมีคําถามอะไรก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น แคมเปญไหนนะครับก็สามารถถามเข้ามาได้เลยแล้วก็กลับมาพบกับแคมเปญเงินฝากพิเศษ4เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเท่าเงินฝากประจํา1.52%กันได้ใหม่นะครับในคลิปที่ต่อไปนะเดี๋ยวเราผัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดแคมโดยมาพูดคุยกันห้ามพลาดเด็ดขาดก่อนจากการอสังหาริวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรืยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับ จำมาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทําความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็น รูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุณม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกปเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Sub subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ